สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะน้อยย่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะแล้ว
สวัสดีคะ
เสียงด้ว่ย
อืม
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับมาอยู่ป่านะครับวันนี้จะมาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็มาอยู่ข้างในนู่นแล้วครับป่าลึกนู่นแล้วครับไป อยู่กับคุณแม่จินตลาครับไปเยี่ยมคุณแม่จินตลาด้วยแล้วก็ไปอยู่เป็นเพื่อนครับผม
วันนี้อะไรคะนั่นข้างหลังคืออะไรคะ
ห่อข้าวครับผม วันนี้ออก
ไหนข้าวดูดูซิมีข้าวไหม
แนวสเต็ปเป็นแนวธรรมชาติแล้วครับผม
ไหนมีข้าวไหมคะดูหน่อยสิ นี่นะคะข้าวที่หุงไว้นะคะ
ห่อไปกินอยู่ที่ป่าเลยครับเป็นธรรมชาติครับผม
วันนี้เราจะทำเป็น อี พี ให้ดูนะคะตามติดชีวิตยาย่านะคะที่อยู่ที่ป่านะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เราก็จะพาน้องมาอยู่ป่านี้ออกค่ายก็สองวันนะคะก็พี่พี เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนำโชคนะคะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นอยู่ไปอยู่เป็นเพื่อนนำโชคแล้วนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก่อนออกมาแม่ควานพ่อควานก็ได้ให้กินนมแล้วก็ให้หญ้าให้น้ำเรียบร้อยแล้วคุณพ่อก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงน้องเนาะ
กินนมกินนมเล็กซอยนะ
นี่ก็จะพายาย่าออกมาคืนสู่ป่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ตกหนักนะคะตกปล่อยๆให้แต่พอเย็นสบายชุ่มฉ่ำนะคะ น้องยาย่าก็ได้เดินมานะคะเดินมาจากบ้านก็ประมาณสองกิโลกว่านะคะ ก็วันนี้ก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ป่านะคะฝาก เอฟ ซี นะคะติดตามน้องด้วยนะคะ นี่นะคะก็บรรยากาศที่ แม่ควานถ่ายก็อยู่ที่ป่านะคะนี่ มีแต่ป่าล้อมรอบเลยนะคะ นี่ค่ะมีแต่ป่านะคะ ป่าคือจะอยู่สองข้างทางนะคะ นี่ก็ป่านะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ยาย่าก็กำลังเดินมานะคะ กับพ่อควานเนาะวันนี้จะใช้ชีวิตอยู่ที่ป่า จะมากินข้าวป่า แล้วก็จะมากินมานอนอยู่ที่ป่า นะคะเวลาสองวันนะคะ บรรยากาศก็ธรรมชาติมากเลยนะคะ มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะนี่ ธรรมชาติมากเลยนะคะ ไปตามดูกันค่ะ ว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ พ่อควานก็มีกระติบข้าวด้วยนะคะนี่ น่ารักนะคะกระติบข้าวพ่อควานนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ เหมาะกับการออกมาปิกนิกนะคะ เหมาะกับการออกมารีแลกซ์เนาะ นี้ก็พาน้องมานะคะ น้องนำโชคก็ถ้าวันไหนที่ เดินแล้วน้องผ่าน ไม่กลัวอะไรแล้วแม่ควันก็จะพาออกมาปิกนิกแบบนี้นะคะ รอดูภาพนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ คนกับช้างนะคะ ตอนนี้ก็น้องยาย่าก็กำลังเดินมานะคะ เดินกับพ่อควานนะคะ เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากเลยนะคะ มีป่าล้อมรอบนะคะ ป่าก็มีออกซิเจนนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ วันนี้ก็แดดไม่ร้อน นะคะ น้องก็เดินมา ฝากติดตาม ชีวิต ของน้องยาย่าด้วยนะคะ ที่อยู่ในป่านี้จะเป็นยังไงเนาะแม่ควานก็จะทำเป็น อี พี ให้ดูนะคะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรประมาณนี้นะคะ แม่ควานก็จะทำให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ สองวันนี้ยาย่าจะเป็นยังไงนะมาอยู่ที่ป่านี่จะมีความสุขไหม แต่แม่ควานว่ายาย่าคงจะมีความสุขนะคะ เห็นเดินไปเดินมานะคะ แม่ควานรู้สึกว่า คุ้มค่ามากเลยค่ะ ที่ได้พาน้องออกมา สัมผัสธรรมชาตินะคะ
โอ้คุณแม่จินตลาอยู่นี่อะ
คุณแม่จินตลาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ไปยังมามามา
ป่าก็จะมีสองข้างทางนะคะ
เลยยังเลย เอาคุณแม่จินตลาเลยเลยเลยมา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 
แต่วันนี้เราจะพา
มามามา
คุณพ่อนะคะ มาหาคุณแม่จินตลาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ป่าฟากนี้นะคะ นี่นะคะ น้องก็
แม่จินตลาอยู่ข้างในแล้วไหม
มาถึงแล้วนะคะ
แม่จินตลาอยู่ข้างในนี้
คุณแม่อยู่ไหนเห็นไหม
นี่มาเยี่ยมคุณป้าครับ
คุณป้า
ป้าจินตลา
คุณป้าจินตลานะคะ
เจอแล้วครับ
นี่ก็พาพ่อควานมานะคะ พ่อควานกับน้องยาย่า
เจอคุณป้าแล้วครับ นะคุณป้าอยู่ข้างในครับ
ก็ฝากติดตามดูนะคะ ดูน้องยาย่าว่าน้องมาอยู่ป่านี้น้องจะเป็นยังไงนะคะ แล้วธรรมชาติที่ คงอยู่นี้โอ้ยมันจะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะก็
อยู่อยู่อยู่มาข้างนอกนอกนี่ป่าเขาจะเยอะกว่า
ป่าเยอะมากเลย
อย่าเยอะมาก
ป่าค่อนข้างจะหนานะคะ
ตรงที่
แน่น
นะ มาเยี่ยมป้านะเด้อ มาเยี่ยมมามา
เดี๋ยวน้องยาย่าจะเดินไปหา คุณป้านะคะ คุณป้าก็จะมองนะคะ ว่าโอ๊ยใครมานี่
คุณป้าป้าจ้องใหญ่เลยครับ
ป้าจ้องใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ตามติดชีวิตยาย่านะคะ
เจอแล้ว อ้าว เจอคุณป้าแล้วจ้า อ้าว ดูครับเจอแล้วครับเจอกันแล้วครับ มาเยี่ยมคุณป้าจ้า
นี่นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณป้าก็
ต้องค่อยๆคุ้นเคยก่อนครับ
ยังไม่คุ้นเคยกับน้องยาย่านะคะ
เออยังไม่คุ้นเคยกันครับ
ตอนนี้ยาย่าเริ่มถอยแล้ว เฮ้ยไม่ใช่แม่หนูนี่นา
ไม่ใช่แน่หนูครับให้สัมผัสกันก่อนครับ
เดี๋ยวจะให้สัมผัสกันนะคะ
โอ้ล้วงกันแล้วครับ ให้ล้วงกันก่อน ให้มีความคุ้นเคยกันก่อนครับ
นี่นะคะ ยาย่าก็บอกว่า
เหมือนยาย่าจะรู้ว่าไม่ใช่แม่เนาะ
ไม่ใช่แม่หนูนี่นา
วันนี้ไม่ได้พามาเล่นกับแม่นะยาย่าพามาเยี่ยมคุณป้าจินตลาอยู่ที่ป่าวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณป้าเนาะเป็นเพื่อนคุณป้า
ได้ค่ะ คุณป้าก็ไม่ได้อาบน้ำนะคะ
ดู
คุณป้าเนี่ย
ต้องทำความคุ้นเคยกันก่อนครับ
คุณป้าก็ <laughs> ตัวแดงเลยนะคะ
เอา
นี่ค่ะ
เอา
ค่อยๆเข้าหาทีละนิดทีละนิดนะคะนี่ค่ะ
อ่า เฮ้ย
อืม น่ารักมากเลยนะคะ
อ่า ต้องสัมผัสกันก่อนครับ เฮ้ย อ่า
คุณคุณคุณป้าจินตลากับคุณพ่อได้ตัดหญ้ามาให้แล้วนะคะ ตัดหญ้ามาวางไว้ให้แล้ว
อืม
นี่นะคะ รักกันนะคะ
ฮะ เอา ขอขวัญได้ติดอ้อยมาด้วยนะครับ
อืม ไว้ล่อน้องยาย่านะคะ ล่อให้มาถึงป่านะคะ
โอ้ย มาไว้ให้น้องกินเวลาเดินมาเผื่อน้องหิวครับ
ระหว่างทางที่มาเดินมาสอง
ใช่ไกลครับ <laughs> ไกลพอสมควรครับป่านี้มันอยู่ด้านนอกหมู่บ้านเลยครับ
กิโลกว่าก็ อืม
มันอยู่
ก็ต้องมีเสบียงไว้ให้น้องเดินมาได้กินด้วยนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะเหนื่อยนะคะ
มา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  มามา มาดู ยาย่ารู้ครับไม่ใช่แม่ครับ รู้นะครับอ้าว
ไม่ใช่แม่แต่หนูก็รักนะคะ
รู้ ถ้าเป็นแม่นะยาย่าจะเข้าไปล้วงเลยครับคือวันนี้เรายังไม่ได้พาไปเล่นกับแม่นะยาย่าพามาหาคุณป้า ยาย่าเถอะ อ้าว
คุณป้านี้จะรักจะรักเด็กนะคะ เพราะว่าคุณป้าก็ลูกเยอะแล้วเนาะ คุณป้านี่จะมี
ลูกสามเชือกแล้วครับ
มีความคุ้นเคยกับเด็กนะคะ รักเด็กมาก ก็ปล่อยให้เขาได้คุยกันนะคะ คุยกันภาษาช้างนะคะ
เยี่ยมคุณป้าจ้าวันนี้ ป้ากับหลานครับ
ป้ากับหลาน
เป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับ
เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยนะคะ ท่ามกลางป่าที่อันใหญ่นะคะ
เมื่อกี้ตอนเดินมาครับก็มีฝนลงเม็ดด้วยเนาะแม่
ใช่ เมื่อกี้ก็มีฝนลงเม็ดด้วยนะคะ
ปล่อยๆ
ตอนนี้ก็ฝนเริ่ม เริ่มหายแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ ค่ะ ฝากติดตามชีวิตน้องยาย่าที่อยู่ที่ป่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ